กราบสวัสดีกับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนที่เข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจกับช่อง Poona USA Channel อันนี้ don't put in a sink, put on here, please. Thank you. มื้อนี้นะคะพี่น้องเด้อ Is burn your honey? Is burn.
Yeah.
มื้อนี้สามีเพิ่นสั่งซื้อพิซซ่าเด้อ ค่ะ
Perfect, man.
เพิ่น ปูนาก็เลยบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้องมื้อนี้ปูนาบ่ต้องเฮ็ดกับข้าว เด้อค่ะ
Keep it hot.
Keep it hot.
And yeah, Coca-Cola.
เพิ่นสั่งซื้อพิซซ่ามานี่ ปูนาก็เลยบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะพี่น้อง กินเบิดได้อพี่น้องนี่ผู้เดียวนี่เพิ่นกินของเพิ่นเบิดเด้เนี่ย ปูนากินอยู่ประมาณชิ้นหนึ่งเพราะว่ามันบ่แล้วข้าวดอกพี่น้อง ปูนาต้องไปกินอัน ซุปบะเขือกับส้มผักกาด แล้วก็ผักกาด หิน สดๆจากสวนนั่นมันจึงจะมีแห้งท้องที่ปูนามากินแบบนี้ มันบ่อิ่มพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นกินเบิดแน่นอนพี่น้องเนี่ยพิซซ่าประมาณ8ชิ้นนี่ อย่างมากเพิ่นต้องกินประมาณ6แล้วก็อาจสิเหลือไว้อันหนึงให้ปูนาหรือสองอัน แต่ว่าปูนาบ่กินนะพี่น้องอันเดียวก็พออันเดียวปูนาก็อิ่มเป็นคนบ่มักกินพิซซ่าพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8 8ชิ้น
Oh, perfect.
How many pieces? Eight, eight.
Yeah.
Eight pieces. นั่นไปแล้วอันแรกเด้อพี่น้อง อันแรกไปแล้วนะคะสองชิ้นแรกไปแล้วแต่เบิ่ง <laughs> พี่น้องมันสิเหลือจักชิ้นนะกับพี่น้อง เรากินเบิดได้อพี่น้องเนี่ย เพราะว่าอย่างเพราะว่าพิซซ่ามันบ่หนาตึบได้อพี่น้องเนี่ยพิซซ่ามันแผ่นบางบาง อันคันพิซซ่าแผ่นหนาๆนี่มันอันมีแต่แป้งพี่น้องนี่ถ้าแผ่นบางๆเพิ่นบ่ใส่หยังเด้พิซซ่านี่จะไม่มีบ่มีเนื้อหยังเด้พี่น้องมีแต่ชีสกับอันซอสแค่นั้นเอง แล้วก็ใส่ผักพวกไอItalian basil เนี่ย แล้วก็ mozzarella cheese แค่นั้นเอง คืออัน ไอ เขาเรียกอีหยังอะ พิซซ่าแบบบ่ต้องใส่เนื้อพี่น้อง ถ้าจะบอกว่าไอ vegetarian ก็บ่ได้เพราะว่ามันมีพวกชีสพวกหยังอยู่นะมันก็เลยเป็นพิซซ่าแบบว่าบ่ต้องใส่เนื้อพี่น้อง มันเอิ้น vegetarian บ่ได้เพราะว่ามันเป็นพวกเนื้อผลิตภัณฑ์จากพวกเนื้อสัตว์อยู่ คือพวกชีสพวกนมไอ้พวกนี่จังซี่พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องโอ้ยเพิ่นกินของเพิ่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวปูนาก็กินชิ้นเดียวแค่นี้พี่น้อง ชิ้นเดียวแค่นี้นะปูนากิน หนึ่งชิ้นแค่นี้ก็พอแล้ว พิซซ่าค่ะพิซซ่าพิซซ่ามาอีกรอบแล้วมาอีกรอบแล้วมาอีกรอบแล้ว กินยังไม่ถึง10 นาทีได้มาเอาอีกรอบแล้ว <laughs> How many you gonna have today? How many pieces today? <laughs> เขาบอกว่าเขาไม่พร้อม
Everything.
เขาไม่สัญญาว่าเขาจะกินเท่าไหร่เขาบอกเขาจะกินทุกอย่างเลยเดี๋ยวข่อยจะกินไปชิ้นหนึ่งนะพี่น้องสิเหลือไว้ประมาณ3ชิ้นมันเพิ่นจะกินเบิดบ่ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง มามาพี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะ ผักดองส้มผักปูนาได้เวลาเปิดกระปุกแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวปูนา ก่อนอื่นที่ปูนาจะเปิดกระปุกนะคะ พี่น้องจ๋าปูนาจะตักเข่านะคะ เข่าที่ใส่ลงไปนะพี่น้องนี่เข่า ตักออกค่ะ ก่อนที่มันจะไปอัน ผสมผสานกับอัน ผักนะพี่น้องเวลาเข่าไปละลายในผักนี่มันบ่น่ากินพี่น้อง ฉะนั้นจะตักเข่าออกก่อนนะคะ ตักข้าวออกก่อนให้หมดก่อนค่ะ นี่ ตักข้าวออกให้มันหมด ให้มันเหลือหน่อยๆบ่เป็นหยังพี่น้อง มันก็ยังบ่น่าเกลียดต่อ แบบว่าข้าวที่มันละลายไปหลายๆพี่น้อง มันอาจจะเหลือแน่พี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังดีกว่า อัน ให้มันกระจายไปทั่วพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้องเด้อปูนะ นะมาเบิ่งอันที่สองโอ้ยพี่น้อง นี่กระปุกบักใหญ่พี่น้อง มันเป็นแล้วเด้อค่ะ มันเปรี้ยวแล้ว จักมื้อแล้วนี่ปูนาก็จำบ่ได้เนาะน่าสิประมาณ3-4มื้อเนี่ยปูนาก็จำบ่ได้มัน อันมื้อใดปูนาเฮ็ดเนาะ ต้องไปค้นคลิปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องจำบ่ได้ว่าเจ้าของเฮ็ดมื้อใด บ่น่าสิเกิน3มื้อที่แล้วเนาะปูนาก็จำบ่ได้ ว่าปูนาเฮ็ดคลิปลงไปมื้อใดพี่น้อง แต่ว่าหนักประมาณนี้แหละประมาณ3มื้อนี่แหละนี่โอ้ยพี่น้อง มันเปรี้ยวแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้อันเฮ็ดซุปบักเขือ เดี๋ยวจะไปกินกับซุปบักเขือพี่น้อง โอเค ตักข้าวออกเรียบร้อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่งผักดองนะ โอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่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  ผักดองพี่น้อง ผักดองเป็นแล้วเด้อค่ะเด้อ
When police got there, they found a 12-year-old dead inside a home on 111th Avenue. Also found a 14-year-old
เปรี้ยวได้ที่
Police say there were other juveniles inside
นี่อีกกระปุกนะคะ
were fired. Neighbors say crime is a
เปรี้ยวได้ที่ขนาดพี่น้อง นี่พี่น้องเดี๋ยวปูนาจะเอาไปกินกับตำซุป ไอ้ตำซุปบะเขือพี่น้อง ผักดองนะคะเด้อ ผักกรอบกรอบเด้อพี่น้อง ผักกรอบได้ที่พอดีเลย โอ้ยเดี๋ยวจะไปเฮ็ดน้ำพริกกะปิ กินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อย กินกับอันป่นปลากะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ย กินกับขนมจีนกะแซ่บพี่น้อง โอ้ยมึงพี่น้อง เปรี้ยวได้ที่ แล้วหลังจากนั้นปูน่าจะเอาไปอันแช่ตู้เย็นไว้พี่น้องเพื่อไม่ให้มันเปรี้ยวไปมากกว่านี้พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง ผักดอง
As
โอ้ยแซ่บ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  แล้วจะกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ
Immigration intensified. Just 2 days ago, Governor DeSantis declared a state of emergency in Florida, activating the National Guard to the Florida Keys. Nearly 700 migrants landed there over New Year's weekend. Now
สุดยอดค่ะ
lawmakers are
อร่อย
Send the National Guard to the southern part of Florida, to the Keys. We're essentially sending a message to the rest of the world that illegal
อร่อยได้ใจค่ะพี่น้อง
not acceptable.
แซ่บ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 
What's frustrating about it is that it's always made to be political.
นี่แหละมาฝากมาต้อนพี่ๆน้องๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่อเมริกาก็มีส้มผักกินนะพี่น้องเฮ็ดกินเองแซ่บพร้อมสะอาดปลอดภัยไร้สารพิษนี่ค่ะเอามาฝากมาต้อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้จับพี่น้องปูนาพาเพื่อนๆมาเฮ็ด banana muffin หรือว่าเค้กกล้วยหอมนี่พี่น้อง นี่นี่นี่มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ปูนาเฮ็ดเด้อค่ะมื้อนี้ อันเฮ็ดใส่กล้วยไปประมาณ4อัน แต่ว่าปูนากินไปแล้วอันหนึ่งเดี๋ยวปูนาจะมาเปิดให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้ปูนาเฮ็ดใส่ถาดเค้กไว้พี่น้อง เดี๋ยวนี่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 มาปีนเบิ่งเด้อพี่น้องมาปีนเบิ่งลักษณะตัวเค้กเป็นไงอันนี้ปูนาอบไปเย็นแล้วพี่น้องอบไปเรียบร้อยเย็นเรียบร้อยนะคะ ลักษณะตัวเค้กกล้วยหอมของปูนานะพี่น้องจะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวปูนา เอาออกจากเตาต้องสั่นๆเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องลักษณะตัว เค้กของปูนาสิเป็นแบบใดพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อจ้ะเด้อ มันสิออกบ่นี่ <laughs> มันสิออกบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะอุ้ยนิ่มคักพี่น้องนิ่มนิ่มพี่น้อง นิ่มคักนี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปูนาขอเปิดนี่มันต้องใส่ไม้อันนี้พี่น้อง ใส่ไม้อันนี้ เลาะเลาะไปตามขอบ เพื่อไม่ให้เค้กติดพี่น้อง ผู้ใดอยากได้สูตรปูนาบ่ได้อันลงวิธีเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องแต่ผู้ใดอยากได้สูตรเดี๋ยวปูนาจะบอกเด้อพี่น้องง่ายง่าย เสียดายกล้วยนะพี่น้องเวลาเฮามีกล้วยเหลือนะเสียดายมันก็เลยบ่อยากถิ่ม ก็เลยเอามาเฮ็ดแต่ก่อนไอ้ปูนาจะถิ่มพี่น้องเอ้ยนั่นๆๆๆเบิ่งเด้อพี่น้อง มันบ่แม่นไหม้เด้พี่น้องนี่ มันบ่แม่นไหม้เด้อค่ะ มันเป็นสีของไอ้ปูนาใส่น้ำตาลทรายแดงเด้อค่ะโอ้ยพี่น้อง กลิ่นหอมหอมปูนาใส่น้ำตาลทรายแดงมันก็เลยเป็นจังซี่ค่ะพี่น้องไม่ใช่มันไหม้นะคะ มันไม่ใช่ไหม้นะคะ อันนี้คือ สีของเค้กนะคะเบิ่งพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวปูนาจะพาพี่น้องปาดเบิ่งเด้อพี่น้องว่าข้างในมันจะเป็นลักษณะแบบใดเด้อจ้ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่พี่น้องเดี๋ยวปูน่าจะวางไว้ตรงเขียงเดี๋ยวพี่น้องปูน่าจะลองปาดเบิ่ง จะปาดตัวเค้กเบิ่งว่ามันจะ หน้าตาเค้กข้างในจะเป็นยังไงเด้อพี่น้อง น้ำหนักเค้กตัวนี้บ่หนักเด้อพี่เบาพี่น้อง <laughs> พี่เบา น้ำหนักเค้กตัวนี้เบามากพี่น้องเดี๋ยวปูน่าจะลองปาดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปาดตรงข้างๆมันออกก่อนว่าตัวเค้กข้างในมันจะเป็นยังไงโอ้ ปูน่าจะใส่วอลนัทพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง ใส่วอลนัทลงไปนะคะ มาดูข้างในเค้กนะคะ เวลากินกับพวกอัน coffee นะคะ อาหารเช้านะพี่น้อง coffee โอ้ยพี่น้องพวกเนี้ย มันจะนุ่มเด้งดึงมากเลย นุ่มเห็นบ่พี่น้อง นุ่มมากนะ นุ่มแล้วก็เด้งดึงเด้งดึงเห็นบ่พี่น้อง มันเด้งดึงมากๆ เนื้อจะนิ่มนุ่ม ยำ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 อร่อยมาก อร่อยมากพี่น้อง เนื้อนี่นิ่มพี่น้องมึงเนี่ย นิ่ม สุดยอดมากผู้ใดอยากได้สูตรนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดก็ได้สูตรก็ request มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวปูน่าจะพาเฮ็ด เฮ็ดง่ายมาก อร่อยค่ะพี่น้องป๊าด มันเนื้อข้างในเด้อค่ะเนี่ย เนื้อเค้กข้างใน มันจะนุ่มดุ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 มเห็นบ่พี่น้อง สุดยอดมาก อร่อย แล้วก็ปูน่าบ่ได้ใส่น้ำตาลเยอะพี่น้อง ใส่น้ำตาลแค่1ถ้วยเองน้ำตาลทรายแดงนะคะ มันอร่อยได้ที่มาก สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเก็บไว้ที่เดิม แล้วปูน่าจะเก็บไว้อย่างสิพี่น้อง <laughs> อร่อยมาก เนี่ยมาดูตัวนี้นะ ตัวเนี้ยที่ทำใส่กลวยไว้ มาดู ที่ปูน่าทำใส่กลวยไว้เด้อพี่น้องอ้าว มันมีอีกตั้งกลวยตัวนี้แต่ว่าบ่ได้เอาออกโอ้เป็นตาหน่ายแท้ มีหนังถึงหนา เนี่ยเวลา ในกลวยได้นี่พี่น้อง ตัวเค้กจะเป็นลักษณะแบบนี้เด้อพี่น้อง เค้กกล้วยหอม สุดยอดป่ะพี่น้อง ดูนะคะ ข้างในตัวเค้กนะคะ จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ เปิดดูข้างในนะคะ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนเบิ่งพี่น้อง เปิดเบิ่งเด้อค่ะนั่น เนี่ย เห็นว่ามันนุ่ม มันนุ่มน่ารับประทานมากพี่น้องเนี่ยนุ่มเนื้อเค้กนี่จะนุ่ม ขึ้นฟูค่ะพี่น้องโอ้ยนี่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 เบิ่งเด้อค่ะ อร่อย ตามที่บอกนะคะ ถ้าใครอยากได้สูตรบอกปูนามาแต่ปูนาจะพาเพื่อนๆมาทำนะคะ เค้กกล้วยหอมหรือว่า banana muffin นะคะ อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆ